สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี มาเจอกันเช้าๆแบบนี้ครับ ก่อนนอนเมื่อคืนนี้ผมได้มีโอกาสดูเวทีของคปท.เขาไม่ยอมถ่ายคนไม่รู้มีคนหรือหมาหรือเปล่าไม่ทราบอยู่หน้าเวที ผมได้ดูสมบูรณ์ทองบุราณออกมาพูด ก็เล่าไปหลายๆอย่างครับ เล่าถึงพวกตัวเองว่าโดนจับ เพราะว่าไปพาดพิงถึงเขากระโดง บอกขับรถไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่มาครับ พอมาถึงหน้าบ้านมีตำรวจตั้งด่านอยู่ ก็จับเอานะครับ แล้วเอาขึ้นรถสไลด์มาที่กองปราบ เพราะว่าไปกระทบกระเทือน ไปเรียกร้องพูดถึงเขากระโดงว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ปรากฏว่าผมน่ะเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ ผมก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่าเวทีเล็กๆอย่างคปท.นี่ครับ คิดยังไงไปวิจารณ์นายทุนหรือเปล่า กลัวว่าทุนจะไม่ไหลมาหรือเปล่า หรือไหลมาแล้วไม่ถึงเวทีเล็กๆหรือเปล่า ต้องคิดแบบนี้นะ คือตอนเนี้ยถ้าเป็นหมูหมูก็แย่งลำแล้วครับ ถ้าเป็นหมาหมาก็แย่งขี้ตอนนี้คือมันจะตกถึงท้องหรือเปล่าครับ มันก็น่าคิดนะครับ ปล่อยเขาตกระกำลำบากอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาล ข้างๆสะพานชมัยมรุเชษฐ์ต้องบอกว่าทนแดดทนฝนอยู่ตรงนั้นครับ แต่หัวน้ำต้นน้ำแท้ๆครับ เงินอาจจะมาแล้วก็ได้ แต่ไม่หล่นถึงเขาครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยว่าม็อบอย่างนี้ครับจะไปพูดถึง นั่นคือแหล่งเงินแหล่งทองที่จะหลั่งไหลมานะ คิดอย่างผมหรือเปล่า แต่ผมคิดอย่างเงี้ยว่าอยู่ดีๆครับม็อบคปท.นะม็อบคปท.ไม่เคยพูดถึงเขากระโดงเลยครับ พูดถึงพี่อ้วนภูมิธรรมบอกว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ อย่างพี่อ้วนภูมิธรรมต้องจัดการครับเรื่องเขากระโดง เพราะว่าเป็นที่ของสมเด็จร.5และร.6เป็นที่หลวง มอบให้กับการรถไฟ เขาพูดถึงขนาดนั้นเลยนะครับ ผมถึงเอะใจไงว่า ไอ้พวกนี้ครับ หว่านปุ๋ยไม่ทั่วถึงหรือเปล่า พี่น้องไม่เชื่อไปดูได้เลยครับ อยู่ดีๆพวกนี้กินพริกกินเกลือมาจากไหนครับ หรือจะเขาเรียกว่าแสดงแสงยานุภาพออกมาครับ ขนาดกลุ่มใหญ่ๆเองเนี่ยครับ ชุด A เองเนี่ยที่ผมพูดไปนะครับยังไม่กล้าพูดถึงเลยครับ หรือส่งสะกิดกันมาหรือเปล่ากลัวว่าเส้นทาง นะท่อน้ำเลี้ยงจะไม่ไหลหรือเปล่า ก็เลยยุ เห็นว่าพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยครับ เปิดประเด็นเขากระโดงมาเนี่ยครับสนับสนุนกันใหญ่เลยบอกรีบจัดการเลย และก็อย่าลืมผ่านไปดูด้วยครับ รันเวย์ ที่มีเครื่องบินขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยครับ เขาบอกว่าที่ทำกิจกรรมเนี่ยครับ ไปหัดโดดร่มกันอยู่ที่นั่น เขาบอกช่วยไปดูด้วย นะฮะ เขาพูดถึงขนาดนั้นครับ เข้าไปดู ที่ เขาเรียกว่า เขาพูดกันหนาหูครับที่นิคมสร้างตนเองลำตะคองด้วย นั่น เขาเปิดมาหมดเลยครับ พี่น้องคิดเหมือนผมไหมครับ ว่าไอ้พวกนี้ครับมันมีอะไรหรือเปล่า อยู่ดีๆเอาค้อนมาตีพวกนี้ ถ้าธรรมดาแล้วมันจะไม่กล้าแตะเลยนะ มันพูดถึงบอกว่าใครไม่กลัวเนวินชิดชอบ ทนายก็กลัวตำรวจก็กลัวเจ้าหน้าที่ก็กลัวเขาว่าอย่างนั้นนะครับบนเวทีนี่เขาว่ามานะผมก็ว่าไปครับ และทำไมอยู่ดีๆพวกนี้ครับขึ้นไปพูดบนเวที เหมือนส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าครับ ว่าคนอื่นอิ่มหนำอิ่มหนีพีมันครับ แกนนำต่างๆครับ เขาเรียกว่าทีม A นี่ อาจจะอิ่มหนีพีมันครับแต่ทีม B ไม่ได้กินเลยเนี่ย กูจะเอาไว้มึงทำพ่อมา กูต้องวิพากษ์วิจารณ์ครับ ไปแหย่ไฟให้ลุกครับ ไปโยนฟืนใส่ไฟให้หน่อยครับ เพราะว่าภาพมันออกมาแบบนั้นจริงๆครับ ภาพแบบว่ากูไม่ได้มึงก็อย่าดีเลยครับ มันหาประเด็นไม่ได้แล้วค่ะ ประเด็นเรื่องคลิปก็จะพูดมาทุกวันทุกวันเนี่ยคนเขาจะเบื่อ เลยเล่นประเด็นนี้จุดประเด็นนี้เลยครับทองสมบูรณ์ทองบุราณ พูดเต็มปากเต็มคำบอกว่านายกอ้วนนายกภูมิธรรมช่วยจัดการทีละเขากระโดง เอาละสิครับทีนี้ครับ ผมพูดคลิปก่อนว่า เมื่อวานนี้ผมพูดคลิปก่อนว่า ม็อบมันไปไม่ได้มันหาประเด็นไม่ได้แล้วครับจะมาว่ารัฐบาลก็ยัง ล่อแร่อยู่แล้ว เขาเล่นทุกมุมแล้ว พูดง่ายๆต่อยซะทั่วตัวแล้วครับรัฐบาลนี้ก็ยังไม่ลง รัฐบาลไม่ลงตัวเองจะลงในทีนี้ครับเพราะว่าไม่มีประเด็นที่จะเล่น ก็เลยหยิบประเด็นเขากระโดงขึ้นมา เอามาพูดทีนี้ครับ เอามาเปิดแผล เอาแล้วสิครับ ผมไม่ได้คิดอื่นไกลนะผมคิดว่า ค่าแรงไม่ออก ค่าแรงไม่ออกเลยตอกเจ้านาย <laughs> กูก็ทำเหมือนกัน กูเป็นคนเริ่มทำเวทีด้วยซ้ำไปครับ มึงจะมาหยิบชิ้นปลามันไปกินอย่างเดียวได้ไง ไม่แบ่งพวกกูครับ เห็นไหม พอม็อบลงจากเวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคปท.ประกาศเลยครับจะเดินไปทุกที่ จะอยู่ยาว จะเติมคนแต่ปรากฏว่า ขาดการดูแลจาก ชุดเอครับ ไม่สนับสนุนเลย ปล่อยเขาเหี่ยวแห้งอยู่เหี่ยวแห้งอะนะ อยู่ข้างทำเนียบรัฐบาล อาหารก็อดมื้อกินมื้อหรือเปล่าผมยังไม่รู้ครับ กองทัพธรรมเนี่ยกินแต่ผักอย่างเดียวมันก็โซเซเต็มทนละ อย่างน้อยครับ มีเงินซื้อฮอนก็ยังดี แต่ปรากฏว่าไม่หล่นมาเลยครับ ทั้งที่เขาเนี่ยเป็นคนเริ่มต้นนะครับ พวกนี้มาชุบมือเปิด ชุบมือเปิบครับ เห็นไหม ความขัดแย้งเริ่มมาแล้ว คือแนวทางนี่ครับเขาพูดถึง คำพูดของนายกอุ๊งอิ๊ง ว่านายกน่าจะมีอันเป็นไปศาลรัฐธรรมนูญคงจะตัดสินว่าอย่างนั้น แต่ไอ้พวกนี้เปิดแผลใหม่เลยครับ เสือกเปิดแผลพวกเดียวกันนะ <laughs> เปิดแผลพวกเดียวกัน เห็นชัดเลยว่า อยู่ดีๆเปิดแผลนี้ขึ้นมาครับ สารพัดที่จะเปิดนะ ไม่ใช่เรื่องเดียวครับ หลายเรื่องครับถนนแถวฝั่งธนบุนนแถวฝั่งธนเนี่ย ก็เปิดมาอีกครับ บอกว่า ตามสเปคนี่คือ ถนนคอนกรีตครับ แต่สิ่งที่ได้คือถนนยางมะตอยเอาสิ พูดไปถึงสภาผู้แทนราษฎรด้วย บอกให้เร่งหน่อยครับ เร่งการตรวจสอบหน่อย ว่าบริษัทของอนุทินชาญวีรกุลนี่ครับมาทำ สภาผู้แทนราษฎรนี่ครับสร้างตึกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เปลี่ยนแม้กระทั่ง ไม้เขาบอก ในสัญญาบอกว่า เป็นไม้ตะเคียนทอง <laughs> แต่ปรากฏว่า พอทำก็จริงๆครับ ไม่รู้เป็นตะเคียนอะไรไม่รู้ครับนี่คือคำพูดของสมบูรณ์ทองบุราณนะครับบนเวทีของคปท.เปิดกันแล้วครับ เปิดแผลกันแล้ว เล่นกันแบบนี้เลยครับ แล้วมันจะไปได้ยังไงม็อบครับ คุณเล่นไปเปิดหัวหน้าทีมก็ด้วย คุณเล่นไปเปิด หลังหัวหน้าทีมที่มีแผลเวอะหวะอยู่ด้วยครับ แล้วจะไปหากินอะไรล่ะครับ คือบางทีมันก็น่าเจ็บใจเหมือนกันนะผมบอกเลยครับ มันน่าเจ็บใจเหมือนกัน กูเริ่มต้นตากแดดตากลมอยู่ตรงนั้นครับ แต่เวลาได้หยิบชิ้นปลามันไปกินไปหมดนะกลุ่มใหญ่กินไปหมดละ เงินบริจาคเยอะแยะอ่ะ บอกว่า20 กว่าล้าน ทำไมไม่แบ่งให้มาเวทีเล็กบ้างล่ะ ฉะนั้นแหละกูกับมึงมันก็ต้องย่อยยับไปข้างหนึ่ง อย่าลืมว่าเงินนะครับไม่ใช่งูจงอาง ใครก็อยากได้ครับ เวทีคปท.เองนี่ครับ ต้องบอกแต่ละคนเนี่ยฮะ โซมา หิวโซครับ ก็คิดว่าเขาจะสานต่อให้ตัวเองนี่ครับมีมวลชน มีคนมาบริจาคแต่เปล่าครับ เขาทำเวทีจบเวทีเดียวจบเลยครับ เพราะเขาเห็นแล้วเขาไปไม่ได้ที่ออกว่าที่ผมบอกว่าออกมาปฏิเสธกันเป็นแถวนะครับใช่จริงๆด้วย คือโดนทอดทิ้งไง เขาไม่เอา เขารู้แล้วว่ายังไงเสียกระปั่นไม่ขึ้นครับขนาดเขา นะครับมีเงิน มีกลุ่มต่างๆนี่ครับหลายกลุ่มด้วยที่มาช่วยกันครับเขาได้แค่นั้นครับ แล้วคปท.มีอะไรครับ มีกองทัพธรรม กองทัพธรรมไม่สามารถที่จะดึงคนได้ครับ เพราะว่ากองทัพธรรมเองนี่ครับ มันไม่ใช่คนในศาสนาพุทธด้วยซ้ำไปครับมันเป็นลัทธิอุบาท ลัทธิห่มเขียว นั่นคือกองทัพธรรมครับ และโผล่มาสำทับอีกต่างหากด้วย ว่าพี่น้องไม่สนใจที่จะเข้ามาร่วมม็อบ เอาเลยสิตายเลยสิครับ จะลงก็ลงไม่ได้ ประกาศอยู่ยาวซะแล้ว ประกาศจะเดินต่อ แล้วมาเจอปัญหาแบบนี้ครับ เงินอยู่ที่ไหนล่ะค่าใช้จ่ายมันมีอยู่ทุกวัน คนมาก็ต้องกินข้าวครับ นักดนตรีก็ต้องใช้เงิน รถก็ต้องเติมน้ำมันครับ แต่มึงไม่เหลียวแลกูเลยครับ แทนที่จะแบ่งสรรปันส่วนมาหน่อยครับ แต่ปรากฏบอกว่าจะเอาหน้าครับ เอาไปมอบให้ทหารซื้ออุปกรณ์ต่างๆครับ ซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ ไปมอบกับทหารครับ อ้าว กูก็อดอยาก บ้านกูก็อดอยากอยู่แล้วครับ เวทีกูก็อดอยากอยู่แล้วครับ มึงเสือกทำแบบนี้ มึงไม่เห็นกูอยู่ในสายตาเลยเนี่ย ก็ได้ออกรูปนี้ไงครับ มึงไม่ให้ กูก็จะเปิด กูจะสนับสนุนฝั่งนี้แล้ว คนทำงานแล้วครับ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ว่าไม่ผิดนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีแผลครับ พวกเดียวกันแท้ๆแต่ก่อนนี่ครับ กะว่าจะทำเป็นนายแล้ว จะยกให้เป็นนายแล้วครับ นายจ้าง แต่ปรากฏว่านายจ้างลืมลูกจ้างครับ เราจะเห็นหลายครั้งว่า ก่อสร้างบางทีนี่ครับ ค่าแรงงานไม่ได้ นายจ้างหนีตลอด หลบหน้าอยู่ตลอด ไม่จ่ายค่าแรง จะกินจะอยู่อะไรล่ะครับ มันก็ต้องเอาสว่านไปขายครับ เอาอุปกรณ์การก่อสร้างต่างๆไปขายครับ เพื่อจะมาซื้อข้าวกิน นี่ก็เช่นเดียวกันครับ เห็นเงินอยู่แท้ๆครับ แต่ไม่ให้ลูกน้อง แต่ไม่แบ่งปันมาเลยครับ แต่ถ้าจะสนับสนุนกันก็พี่คิดชัยมงคลเอ้ย มึงเอาไปสัก2 ล้านครับ ไปดูเวทีไปดูพี่น้อง มันจะเอาไปยังไงก็เรื่องของมันครับ แต่นี่ครับ ไม่น่าจะได้ <laughs> ไม่น่าจะได้ครับ เวลามึงพูดมึงพูดในห้องแอร์ครับ แต่พวกกูนี่พูดร้อนจะตายฝนตก ฟ้าจะผ่าหัวอยู่แล้ว มึงยังไม่อีนังขังขอบกับพวกกูเลยครับ เงินที่ได้มาเนี่ยครับ ฉะนั้นแล้วเราจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างครับ ที่มันจะเปิดขึ้นมาครับ ตอนนี้ต้องบอกแตกเป็นเสียงแน่นอนครับม็อบ ผมไม่ค่อยมาสรุปหลังๆเนี่ยครับ ตอนนี้ผมเห็นแล้ว ประเด็นแบบนี้ครับ ที่มาพูดบนเวทีเนี่ยมันย้ำคิดย้ำทำจริงๆครับ มันเหมือนคนกระเสือกกระสนหารายได้มาจุนเจือครอบครัวครับ ทั้งๆที่เห็นอยู่แล้วครับ อย่าลืมว่าเขาก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ เวทีนี้ครับก็มีส่วน แต่ทำไมไม่เห็นความสำคัญเขาล่ะครับ คุณทำเสร็จคุณก็ไปอยู่ในห้องแอร์ แต่ทำเสร็จแล้วเขาไปอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลครับ ใช้งานเขา ใช้รถเขาอุปกรณ์เขาครับเริ่มต้น ก่อนที่จะมาเป็นเวทีใหญ่ แล้วพอมีทุนหน่อย กลับไปให้คนอื่น กลับมาเห็นความสำคัญของเขาครับ มันถึงฟาดงวงฟาดงาอย่างที่เราเห็นไง ผมบอกจับตาดูเถอะครับ กลุ่มนี้ ถ้าม็อบแตกเมื่อไหร่ครับม็อบไม่มีคนมาจริงๆนะ ไม่มีคนสนับสนุนครับมันจะเปิดเผยอะไรหลายๆอย่างครับ มันจะแฉกันเอง ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับเริ่มแฉกันเลยไหมล่ะ แต่ก่อนอ่ะเราบอกว่าเส้นทางเงินมาจากไหนครับท่อน้ำเลี้ยงมาจากไหน เอ๊ะแต่ทำไมอยู่ดีๆครับ ต้องว่าพวกนี้กินเหล็กกินขางมาจากไหนครับ สามารถออกมาวิพากษ์วิจารณ์สามารถบอกว่ามายุยงอะ พี่อ้วนภูมิธรรมให้ไปจัดการเรื่องเขากระโดง ลันเวย์ที่ลำตะคอง มันแน่ละครับ ว่ามันเริ่มแตกกันแล้วเป็นเสี่ยงๆแล้วครับ เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น พอมีผลประโยชน์จริงๆครับไม่เห็นคนอยู่รอบข้าง นิสัยแบบนี้เป็นมาตั้งนานแล้วครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ชุด A เองนะครับถ้ามันสร้างมวลชนไม่ได้ มันหาผู้มาร่วมชุมนุมไม่ได้ครับ มันจะไปอยู่กลุ่มไหนครับมันจะยังรักกันเป็นพี่เป็นน้องกอดกันกลมอยู่หรือเปล่าครับ เพราะว่าทุกคนต้องมีเงินใช้ ทุกคนต้องมีบริวารที่จะดูแลครับ รออีกนิดเถอะครับ ว่าพวกนี้ มันจะสำลอกอะไรออกมา ให้เราเห็นครับ ไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละ ผมเป็นคนที่ดูแล้วผมเจ็บมาคิดนะครับ เพราะธรรมดาแล้วครับ ขนาดว่าพรรคการเมืองแท้ๆเขายังไม่หักเขายังไม่พูดถึงกันเลย ไม่ใช่ว่าไม่หักหลังกันครับเขายังไม่พูดถึงกันเลยครับ ถ้าเขาได้ประโยชน์ร่วมกัน ไอ้เรื่องสำคัญต่างๆที่เราเห็นว่ามันสำคัญ อย่างเช่นหัวสวเขากระโดงนี่เขายังไม่พูดเลยครับ แต่ทำไมเนี่ย ผมย้ำอีกทีว่า ม็อบคปท.ไปกินเหล็กกินขางมาจากไหน ถึงกล้าพูดถึงท่อน้ำเลี้ยงตัวเองครับ ชัดหรือยังนะครับ ว่ามันมีการหักหลังกันครับ ว่ามันไม่ให้ฆ่ากันเอง ด้อยค่ากันเองครับ ไม่อยู่ในสายตาครับ ผมถึงบอกว่าไอ้พวกแกนนำตัวใหญ่ๆนะมันไปเหยียบเวทีเหยียบบาไหลไอ้พวก ม็อบคปท.เท่านั้นเองครับ วันนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่า คุณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรครับ คุณเป็นแค่บันไดให้เขาเหยียบขึ้นเท่านั้นเองครับ เพราะว่าเขาไปเยี่ยมคุณแล้วเขาไปดูคุณแล้ว คุณไม่มีความสามารถพอที่จะระดมคนให้เขาได้ เขาไม่สามารถพึ่งพาคุณได้ครับ คุณก็ไม่ ต้องบอกว่า คุณเองก็ไม่ <laughs> ผมไม่อยากพูดแรงไปกว่านั้นครับ เขาก็มองคุณเหมือนหมาตัวหนึ่งแล้วครับ ไม่มี ประโยชน์อะไร นะฮะ แลกคุเขายังไม่เอาเลย ฉะนั้นแล้วครับ เก็บของกลับบ้านนะฮะ เก็บของไปนอนกับลูกกับเมีย เก็บของเข้าสำนัก กองทัพธรรมได้ครับสันติอโศกได้ครับ คุณไม่มีค่า สำหรับสายตา ถ้าคุณหามวลชนให้เขาไม่ได้ หรือคุณไม่สามารถที่จะเติมคนได้ครับ คุณก็แค่เป็นบันไดที่ให้เขาเหยียบขึ้นเหยียบลงเท่านั้นนะครับ ฝากไว้ให้คิดสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ